สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เปียจะพาทุกคนไปดูร้านคาเฟ่ลับนะคะ คือเปียเคยไปนานแล้วแหละ แต่ก็ถ่ายวิดีโอทิ้งไว้ ร้านจะอยู่ร้านชั้นสองนะคะ แต่ก็มันเงียบมาก มีเจ้าของร้านอยู่เป็นผู้ชายอยู่คนเดียว แล้วก็ไปแอบแอบถ่ายของเขาเนาะ เออไม่กล้ารบกวนเขามาก คือมันเงียบเกิน ไม่กล้าที่จะแบบส่งเสียง ก็จะมีพวกหนังส่งหนังสือ กล้องอาจจะแพนไวไปหน่อยนะคะ คือกลัว กลัวเขาว่า ไม่กล้าถ่ายอะไรเขา เหมือนป่า เหมือนอะไรแบบนี้ มีต้นไม้เยอะมาก เดี๋ยวมาดูเมนูกันนะคะ เมนูก็มีแต่ภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้น คันจิทั้งนั้น ซึ่งก็อ่านไม่ออกนะคะ <laughs> อ่านได้แค่บางคำเท่านั้น ก็ถือว่าแพงไหมก็แอบแพงในราคาหนึ่ง นี่เขาก็อธิบายหมดเลยว่าได้กาแฟมาจากไหนอะไรยังไงแบบนี้ มีเป็นเซต มีกาแฟจิบชิลๆ ร้านนี้เปียไปเจอในอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่ว่าหาคาเฟ่หาร้านกาแฟ นั่งชิลๆนั่งอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ก็ขึ้นร้านลับนี้มา นี่เปียก็สั่งอันนี้ไปเป็นอัปปูชิโนมอลนะคะ แก้วเนาะแก้วติดเดียวหกร้อยแปดสิบแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง แล้วก็สั่งอีกอันนึงคือสั่งรู้สึกจะสั่งวาฟเฟิลมั้ง ใช่ก็สั่งวาฟเฟิลอันเล็กนี้มาสตรอเบอรี่วาฟเฟิลเอามากินกัน ใครสังเกตเห็นหนังสือที่ข้างหน้าเปียไหมคะ เจ้าชายน้อย นี่อันนี้เปียสั่งนี้มา เป็นน้ำที่สั่งเมื่อกี้ นี่ด้านข้างแบบรกรุงรัง เป็นป่า เป็นอะไรไม่รู้ เยอะแยะ ก็ค่อยๆชิลๆนั่งมองไปร้านจะอยู่ชั้นสอง คนก็ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเห็นอยู่ลูกค้าอยู่สองคน ก็ม่วงๆอะไรก็เก่าๆแล้ว แต่ก็เออ ก็น่าจะสะอาดแหละ ค่อยๆเดินไปดู ต้นไม้เยอะมาก บอกเลยเยอะมาก ไม่รู้มีแมลงมีอะไรมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ค่อยๆดูบรรยากาศไป คือมันเงียบมากอ่ะ อันนี้แป๊บเปิดเสียงแล้วนะ คือมันเงียบมาก ค่อยๆเดิน นี่เจ้าของร้าน เจ้าของร้านเขาเดินมาว่า เอ้ย อย่าถ่ายรูปนะคะ อะไรแบบนี้ น้ำที่สั่งไป อร่อยอร่อย ไม่กล้าพูดเสียงดังนะคะ อันนี้ก็อร่อยอยู่ แต่อันเนี้ยถ้าเอากินกับกาแฟอะค่ะ กินกับกาแฟแล้วแบบวางปิดบนข้างบนแก้วอะไรแบบนี้มันก็จะนิ่มๆหน่อยก็อร่อย แต่อันนี้ก็อร่อยอยู่เหมือนกัน แอบแอบคุยนะคะ นี่ทุกคนมีน้องไดโนเสาร์ด้วยนะคะ อยู่ข้างๆเก้าอี้ที่เปียนั่ง แอปเปิลตรงนี้คือแอปเปิลจริงนะคะ แต่แห้งแบบแห้งแกกมาก แห้งมาก ทุกคนคะ เปียฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ร้านนี้อยู่ห่างจากสถานีชินจูกุไปแค่ไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ชื่อร้านลาซะโดกุโชกังนะคะ อย่าลืมไปกันนะคะ บ๊ายบาย